สวัสดีครั
สวั สดีครับคุณครู
บ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมกับสมาชิก หนองเล็งทราย FC ครับ ตอนนี้เขายังเป็นสมาชิกหนองเล็งทราย FC เป็นฟุตบอลคลับอยู่นะฮะ เขามาอยู่ที่สนามฟุตบอลนะฮะ เป็นลานกิจกรรม G-Folk Music Sport หลังจากที่ตะกี้นี่ผมก็ได้ อัปเดตนะฮะ การ ทำกิจกรรมร่วมกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนั่นก็คือกิจกรรมอะไรพวกเราจำได้ไหม
ดูนกดู
ส่องนก
หนอง
ส่องนก
ชมหนอง
อะไรนะส่องนก
นกกดปูด
ชมหนอง กราบพระเจ้าทองทิพย์นาคปรกณ หนองเล็งทราย
FC
ซิตี้
หนองเล็งทรายอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่อัน เด็กๆของเขาได้มีโอกาส
พี่แมงบุ้ง
ได้รับโอกาสจากหัวหน้า
ตายเลยข้ามตายเลย
วราริชชัยสารครับ ก็ได้ฮื้อละออนหนองเล็งทราย FC ของเขาได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมครั้งนี้ตัว เป็นจะได้ห้องมัวเนาะ
ม่วนม่วนครับ
ม่วน
เดี๋ยวคลิปนี้ครับเขาจะได้มาสรุป
คิงไปคิงม่วนอยู่กับปอง
กิจกรรมให้ สมาชิกที่ติดตามแล้วก็ได้สัมภาษณ์ความรู้สึกของเด็กๆนะครับ ว่ามีความรู้สึกจะได้พ้องเกี่ยวกับการดูนกวันนี้นะครับอ่ะ ทีม
นายพิมพ์
ก่อนเลยเป็นได้วังมวลก็มีความรู้สึกจะได้ประทับใจอย่างพ้องวันนี้
ม่วนครับ ประทับใจที่ได้ไปกับเพื่อนๆครับ แล้วก็ได้ไปดูนก
ประทับใจได้กินหมูสะเต๊ะ
แค่นี้
คิดไม่ออกแล้วโห
ต่อไป ปิงปองครับ
ประทับใจได้การได้กินหมูสะเต๊ะ
ฟังเพื่อนก่อน ประทับใจอะไรยังไงบ้าง
มาคนหลังก็มาคนสุดท้ายครับ
มาคนสุดท้ายตื่นไม่ทัน6 โมงเช้าตื่นไม่ทัน ทำไมถึงมาช้า
ไปวัด
ไปวัดอ๋อ
ไปหามึง
ยังมีภารกิจนะคนต่อไปครับติน
มาทำเนี่ยไปวัดเลย
ประทับใจก็ตกเขาครับ
เกือบตกเขาไปปีนเขาตรงไหน
ครับ ที่มันชันๆนะครับ
เดี๋ยวมื้อเนี่ย เดี๋ยวมื้อเนี่ย
อันนี้ได้ปีนปลายตัวเนาะแล้วม่วนก็
ม่วนครับ
มัวครับ
ตื่นเต้นแหละ
ครับ
คนต่อไปครับ
ประทับใจเพราะมีสาวครับ
มีสาว <laughs> สาวคนไหน
สาวแก่ครับ
ฮะ
โอ้ใจ
สาวกี่คนนะที่ชอบคนนี้กี่มีคน
เยอะอยู่
เยอะอยู่
นี่มาแรงสาว
สาวจากไหนอ๋อ
จาก ที่ไหนสักทีนี่
ข้าก็ว่าอย่ามาเดียดเดียดตีน
นี่ดูหน้าตาเจอี้นี่ใหญ่มานี่มันแน่นะครับ เสือผู้หญิงดีๆนี่เองนะ <laughs> น้องออนิวของเขานะแม่
อ๋อ
นกบัดสนใจเลยเนาะดูแต่ปีๆนี่เนาะ
ประทับใจได้กินหมูสะเต๊ะครับ
อ่ะคนต่อไปครับ
ผมดีใจที่ผมได้เห็นวัวขี้สองตัวเอ้ย วัวเงี้ยวสองตัวครับ
ง่วงอยู่ จะได้ดีใจ ประทับใจที่เห็นงัวเหี่ยว
เพราะว่าผมมีโอกาสน้อยที่จะเห็นเพราะบ้านผมไม่ได้เลี้ยงวัว
อ๋อบ่ได้หันงัว งั้นนี่มาเอวมันๆเด้อเดี๋ยวครูจะปาไว้พอ
ไว้เหี้ย ไว้เหี้ยไว้เหี้ย
ประทับใจงัวเหี่ยวนะเขาได้แวะดู
บ้าใจรถเกียมคน
บ้านงัวบ้านควายตัวนี้นะ
ผมประทับใจที่ผมหันเปื้อนอย่างขี้ควาย
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วตกลงเขาไปดูงัวดูควายเขาไปดูนก
ไปดูนก
ไปดูนก
เขาไปท้อง
บาหันอู้ถึงนกเลยเดี๋ยวครูจะถามว่าเขาจำนกอย่างได้พ้องนะ
โอ้ง่ายมากผมประทับใจที่
ผมมาหู
นึกดู คนต่อไปรีโมท
ผมประทับใจดีว่า ได้พอนก
แต่พอสาว
แต่พอนก ใจกล้องซองเปลี่ยนหรือยัง
เป็นแล้วครับ
นกหรือสาวดี
หันทีก็ ฮะ
หันทีเลยครับ
หันทีนี่หันนกก็หันสาว
เอา หันนกครับ
หันสาว
นึกว่าเอากล้องไปส่องพอสาวอะนะ
สอง
เราออนมูนี่ใจว่าได้เลยนะได้กล้องมานี่ส่องพอสาวอย่างเดียวเลย คนต่อไปครับมา
ผมประทับใจที่ผมได้หันนกเป็ดน้ำที่มันลอยน้ำได้
โอ้นกเป็ดน้ำที่ลอยน้ำไหน
โคตรโหด
นกเป็ดน้ำถ้าลอยน้ำมาได้มันจะเป็นนกกระจ้านกเป็ดกระจ้า
บ่แม่น
มาแม่นนะ
นกเป็ดดิน
นกเป็ดดิน
คนต่อไปครับ นาย
ประทับ
เป็น
ใจที่ผมไม่ได้ไปครับ
<laughs> ทำไมถึงมาได้ไป
ภาพใจตัวขากลับ
ตื่น
ตื่น
พอดีเลย
ควายครับ
ควาย
ตื่นขวายมาจ้านะฮะ
ถ้ารู้ว่านี่ขี่หัว
ๆให้อย่างนะ
โอเคเดี๋ยว กิจกรรมวันนี้เนี่ย
เสียอ่ะ
เขาได้ความรู้เกี่ยวกับนกมีนกอย่างห้องตีเขา
บา ตัว ตัวได้มา บานายตัวไอ้ผู้ก็มัน
ดีแล้ว
มาหู้จักเพิ่ม
บอกนาย
นกกระปูด
เออบอบ้ามันมา
นกยิงเลเซอร์
คนละหนึ่งตัว
ทุกคนม่วนอ่ะ
นกเป็ดน้ำ
นกเป็ดน้ำ
นกกระปูด
นกก้นปูด คือนกอะไรอย่างอ่ะ
นกละตูนมากับปูน
ฮะนกก้นปูดนี่คือนกอย่าง
นกกระปูด
นกละตูนมากับปูน
นกกระปูด
นกเขาครับ
นกเขา
แสงเซลหางป่าครับ
แสงแซวห่างป่า
มีอะนกแอนทูครับ
นี่
แอนทุ่ง
นกครับ
นกกระยางเนี่ย
นกคนเอียงครับ
นกกระยาง
นกเอี้ยง
นกดาวดินครับ
นกดาวดิน
พ
ผมเขาหู
ผมบอกว่าได้ไปวนมานกอย่างแฮม
ยาไฟ ไป กูไป
นกกระจอกครับ
นกกระจอกนก
นกกระจิบ
ข้ามนก
นกกระยางครับ
นกกระยางนก
นกดาวหลุม
นกดาวหลม
นกแอนบ้านครับ
นกแอนบ้านไปแล้ว
แต่หา
ไปแล้วเหรอ
ข้ามเลยครูข้ามเลย
ข้าม
นกกระจิบ
นกกระจิบเอาแค่นี้ก่อนโอ้โหนี่ได้หลายตัวแล้วนะครับก็
จอ นกกระจอก
นกกระแตแต้แหวน
ถ้าสนใจอยากไปมั้งก็
นกกระจิบ
อยาก
อยากไปมั้งก็
อยาก
อยาก
เดี๋ยวถ้าอยากไปเขาจะหาโอกาสไปแอลพอกันแฮมเนาะ
แต่ผมอยากไปเป็นตัวเอง โอ้
ปากกูรอดแล้วครู
ปางปุเลาะเดี๋ยวเอาว่ากัน
ครูสัญญาได้ตอน
อยาก
หาผู้รอดได้ผมไปสองสามใจ
เดี๋ยวตึงจะปาไปนะปางปุเลาะ
นั่นปังกูรอดอยู่ไหนเนี่ย
ช่วงนี้ผมมีกิจกรรมให้เราออนเยอะมากครับบ่ว่าจะเป็น
แนวปังกุละ
ฟุตบอล วูดบอล
ฟุตบอลบอลวิ่งไปที่ดอมดอย
ส่องนก
ฟิชชิ่ง
เจ
เดี๋ยว
ฟิชชิ่ง
เด็กๆละออน
ไนนิ่ง
ล่องเรียกมาอยากจะเป็นกิจกรรมน้องเลงซ้ายอย่างก็
ฟิชชิ่ง
ฟิชชิ่ง
ฟิชชิ่งเป็นการ
แล้วก็นอนใส่มิวสิกด้วย
จอมเบ็ด
จำเบ็ดตกปลานะเดี๋ยวเขาจะหาทิป ว่างๆ
มาใส่ห้องเพลง
เอาไว้
แข่งกันก็แตก
ทำกิจกรรมกับเด็กๆเพื่อดึงให้
แค่แตกก็คนละชนะ
ละอ่อน หนีห่างจากเกมในโทรศัพท์นะฮะแต่หนีมาได้มันได้ครับเพราะว่าพกโทรศัพท์ติดตัวมานะฮะ
ยาเสพติด
ผมไม่ได้เอามา
แห่ไข่มุด
ครับเก่ง
เดี๋ยวน้อยนี่ไข่ กำโทรศัพท์ติดตัวมาเล่นกิจกรรมก็คุ้มได้แล้วนะ
โลตัสอยู่ในรถนะครู
เรียบร้อย
ก็ถือว่าอัน
ว่าลงทำไม
เด็กๆได้ประสบการณ์ เป็นอย่างดีแล้วต้องขอขอบคุณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายแล้วก็ทีมงานทุกๆหน่วยงานทุกๆภาคส่วนนะที่ให้โอกาสหมู่เฮาได้ไปร่วมกิจกรรมแล้วก็นี่ครับได้รับการสนับสนุนเรื่องอาหารขนม ของว่างและตอนนี้เขาก็ได้เข้ากองมาตัวนะก็
ขอบคุณครับ
อร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณ
ปะเดา
ทีมงานแล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนะครับ
ขอบคุณครับ
และเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปของเราทำอะไร
วูดบอลตี
ฟุตบอล
วันนี้เรามีนัดอะไรกัน
ชิงแชมป์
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 ใครเป็นแชมป์
ชิงแชมป์สุดสัปดาห์
ผม
ใครเป็นแชมป์สัปดาห์ที่แล้ว
รีโมท
รีโมทนี่ครับถือไม้แชมป์อยู่ทำได้ถึงสนามไหน
3
สาม
3
โอ้
สนาม 3 เกตที่3เดี๋ยววันนี้
น่าแซง
เราจะดูว่าเราจะทำลายสถิติเกต3ขึ้นไปเกต4ได้หรือเปล่านะ
ได้ครับ
แล้วก็ไม้แชมป์
ได้อยู่แล้ว
สีดำด้ามแดงจะตกเป็นของใคร
ผมแน่นอนครับ
ของผม
ผมแน่
ถ้ารีโมทรักษาแชมป์ได้5สัปดาห์ติดผมจะให้รางวัลชิ้นใหญ่สำหรับ
เอาไปเลยตั้งเลย
ไม่ทองคำ
รีโมทเลยนะฮะ
เ
ไม่หมด
อยากรู้
บ็ดหนึ่ง
ไม่หมด
ไหมรางวัลนั่น
กัน
ตูด
คืออะไร
ไม่หมดตูด
รางวัลใหญ่นะ
เหยื่อ10 กิโล
เอาใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่มากมาก
เต่าโลกเลยครับครู
มาก
เต้าโลกเลยโอเค
ซื้อดาวคัน
เอา
เอากองฟางที่นั่งไปหนึ่งกองไปก่อนไหม
ของว่าง
เดี๋ยว ถ้า กิจกรรมของเขานะครับ
ที่มียอมปะ
ครบ
ตีปอที่ยอมปะยาก
5 ครั้งถ้ามีแชมป์1คน ครองแชมป์ได้5สัปดาห์
ปอ
เขาจะมีรางวัลใหญ่ให้กับแชมป์แน่นอน
รับตา อันนี้ขนมมึงกิน
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเตรียมตั๋วคือเด็กๆซ่อมเพื่อชิงแชมป์กันสักน้อยนะฮะและข้าวนี้
โคตรอร่อยอ่ะ
สวัสดี
จะกินก่อนเล่นหรือเล่นก่อนกิน
กินก่อน
เล่นก่อน
เล่นกินก่อนครับ
เล่นก่อนกินเล่นก่อน
อ่ะกินก่อนดีกว่า
เล่นก่อน
กิน
กิน
เล่น
กิน
ก่อน
เล่น
ก่อนดีกว่า
เล่นก่อน
ก่อน
เดี๋ยวมือมันเปื้อน
น่ะมือมันกับเพื่อนอยู่แล้วก็
โอเคไหม
แม่เหรอครู
โอเคกินก่อนเล่นงั้นเดี๋ยวเราไปพักสักครู่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แต่ผมคัดท้องอยู่
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนแล้ว
ขอ
ขอบคุ
บ ดี
ณครับบายบาย
ครับ
ได้